แต่ตายชิบหาย เดี๋ยว เออช่างแม่ง ไอ้เหี้ยจะไหม ไม่พอดูแค่ โอ้ยแหลกเจ้ามือ โอเค เดี๋ยวงั้นก็รอไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน คือจะบอกให้เลยทุกคนคือทุกคนน่ะชอบมาตอนที่ผมแบบว่างๆแบบยุ่งๆไง ที่ผมแบบไม่ก็ชอบอะอะไรใครแบบ ที่จริงผมก็งาน ที่จริงผมก็ไม่ยุ่งหรอก <coughs> จริงพี่อาจจะไม่เหมือนคนไอนะแต่จริงพี่เวลาพี่เบาพี่เวลาพี่ไอแบบไม่แรงอ่ะพี่จะไอแบบนี้แหละแต่พี่ไอแรงก็จะพี่จะไอแบบแรงๆอ่ะแบบแค่แรงๆอ่ะ ไอ้ยาฉันเข้ามาเกมไหนกันเนี่ย ต้องเข้าเกมไม่ใช่ กับเมนูหลัก ยืนยัน เดี๋ยวไหม ดีไหม ยุ่งยากชะมัด ดังนั้น ระหว่างที่รอเพื่อนกู add เข้ามา ต้องเข้ามา เกมที่คิดถึง ไม่ <laughs> เคยลงไอ้นั่นมาก่อนอะไอ้เกมนี้แหละ นะพานดูแบบ เดี๋ยวลงมาก่อนแล้วกัน อาจจะได้เล่นนะเพราะมันน่าจะ เกมก็น่าสนใจพอตัวเลยล่ะ มันยังไม่แอดมาอีกนะ ไม่เป็นไรหรอก มันจะเข้าอยู่ ใช่ไหม ฉันนั้นเป็นวันที่เคย เดินไป จะละลายแหลกลงไป มันได้ไหมเนี่ย มันแปลกๆ มึงเอาไปตั้งไหนเฮีย โปรไฟล์แม่งโคตรเน่าเลยมัน ได้ไหม รูปภาพไม่ขึ้นเลยขอแล้ว โอเคทุกคนนี่ผมก็ขอหยุด stream ก่อนนะเพราะรู้สึกว่าตอน stream มันค่อนข้างจะ lag นะครับ